ดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ต่อยยพันธ์ครับ
อ๋อซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์
ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเราที่นั่น
เตโชครับ
พวกในค่ายใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
12ครับ
เราสูงเท่าไหร่
130กว่า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
31ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินแข้ง
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับลูกกอกเพชร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยฝีมือ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดินเตะขาต่อยหมัดแล้ว
ก็ตามสไตล์เราเลยว่างั้นเถอะเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ครับ ยังครับ
ยังไม่ได้ต่อยเลยแล้วตอนต่อยแล้วปิดโควิดนั่นไปต่อยไว้ที่ไหน
อ่ะ
ได้ต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
ก็ ว่าท้ายก็
ไฟต์สุดท้ายไฟต์สุดท้าย
ไปต่อยที่หาดใหญ่
ต่อยหาดใหญ่วันนั้นเป็นไง
ต่อย แพ้
แพ้ใครมา
แพ้คุณปิง
เป็นน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นต่อยน้ำหนัก29
แล้ววันนี้ต่อยน้ำหนัก30เขาต่อให้เราปอนด์หนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วชั่งแล้วด้วยเป็นไงบ้าง
29.1ครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
สบายสบายแล้ว แล้วอย่างเนื้อตัวเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดี
ซ้อมมากี่เปอร์เซ็นต์ไปนี้
80%
80% ได้แล้วเนาะร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไม่มีอาการบาดเจ็บนะ
ครับไม่
เต็มที่เลยนะวันนี้
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
40ครับ
40 กว่าไฟต์เราคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับโอเค